You have what has been done cannot be undone.
Then why do I see sadness in your eyes? Sadness that speaks of your yearning for this song.
They are communicating. Huh?
No! Don't step forward!
Do not be fooled by him, dear dragon. He left you to rot alone. Now he attempts to deceive you once more.
Barbatos!
Let your wrath fester. Mondstadt has already turned its back on you!
You! You were planning this all along to have me slain by them?
No, listen to me!
The time has come for the dragon to serve its true master. <laughs> While you bewail your pathetic self and watch the world tremble with fear.
Dvalin.
Venti, please, be careful.
<laughs> You've known my true identity for some time now, haven't you, Jean? Though, I thank you for continuing to use the name Venti.
How's the Holy Lyre? Can it still be played, or does it need to be repaired?
Unfortunately, I think it's beyond repair.
No. We should make that Abyss Mage pay first. If we don't fight the evil at its source, then we can't save Dvalin at all.
In which case, I shall call upon Outrider Amber to track it down.
No need.
Why is that?
I eradicated one not long ago, in one of the Four Winds temples.
What? When?
If you want to track those monsters down, then I'll seek answers from my contacts. I've got other means for getting the job done.
<sighs> Diluc. Though he dislikes the Knights of Favonius, he protects Mondstadt in his own way.
Oh? Why does our little Paimon sound so doting all of a sudden?
<laughs> Wait for my word. I'll be sure to let the Abyss Order know that their blatant disregard for Mondstadt will not go unpunished.
Your Highness, your humble servant returns. When your homeland returns to this world, we shall revel in its glory.
เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็ในนี้ก็อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับผมนะฮะวันนี้นะผมจะมาทำ quest แล้วก็มาเล่นเนื้อเรื่องกันนะฮะมาดูว่าวันนี้เขาจะทำ มาดูว่าวันนี้เขาจะมาให้ผมทำภารกิจอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันนะฮะ เรามาทำ quest กันนะฮะ quest ประจำวันนะ เดี๋ยวผมกดเข้าไปที่แผนที่ก่อน นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน การรอการค้นพบโอเคนำทาง teleport โอเคนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการไปตรงนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการไปประจนภัยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมขอ teleport ไปนี่ก่อนนะฮะ โอเคจังหวะนี้ผมมานี่เรียบร้อย แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการไปที่ ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการไปเลยนะฮะให้เขานำทางไปเลยนะฮะผมเดี๋ยวเราจะเดินไปนะฮะ เดินไปฮะเดินไปฮะรออะไรเดินฮะ เราต้องเดินไปแน่นอนนะฮะดูทรง เส้นทางอีกยาวไกล โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากผมเดินมาสักประมาณ200 เมตรผมก็ได้เจอพวก monster นะฮะเดี๋ยวเรามันทำการฟาร์มเวลกันก่อนเลยนะฮะผมอาชงอาเชง อาชงเฮ้ยตีไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวผมลองปล่อย skill ดูเข้าเฉยนะฮะอาชงอาเชงนะฮะ ลองตีไปนะฮะผมฟาดฟันเข้าไปนะฮะ โอเคแล้วเราจะทำการหนีนะแล้วก็ ปล่อย skill น้ำแข็งนะฮะ skill น้ำแข็งชูชัดแล้วก็ฟันช่วงแช่งช่วงแช่งเข้าไปโอเคฮะตายฮะ โอเค มาถึงตัวที่สองแล้วนะฮะ ตัวที่สองกำลังขุดดินอยู่ ขุดดินอยู่ทำยังไงครับ โอ้โหโดน damage ไปเต็มๆครับผมนะฮะ โดน damage ไปเต็มๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนก็แล้วกัน นี่ไหนกระเป๋านะฮะ เดี๋ยวผมขอกินข้าวนะฮะ นี่เดี๋ยวเรากินไก่เลยนะฮะ กินไก่นะฮะ เพราะจะตายอยู่แล้วนะฮะผม จะตายอยู่แล้วกินไก่ก่อนนะฮะ โอเค เลือด ตอนนี้ Energy ผมเต็มแล้ว แล้วก็เลือดด้วยนะ ฮะ
What's the hurry?
ผมจะมาติไอ้นี่กัน แล้วก็ปล่อย skill โอ้โห รุนแรง รุนแรงนะฮะ รุนแรงมากครับผม ฟาดฟันไปนะ ฟาดฟันไปฮะ โอเค รู้เรื่อง ถ้าเราฆ่าพวก monster เสร็จเราก็จะสามารถเปิดกล่องได้นะคุณผู้ชม โอเค
How fortunate.
ตอนนี้ผมเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการปีนขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ไปเปิดแผนที่นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการปีนขึ้นไปบนนู้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆปีนนะฮะ ค่อยๆปีนขึ้นไปฮะผม โอเคครับ แล้วเราก็จะเปิดแผนที่กันนะฮะ เอ้า ไม่ใช่เปิดแผนที่ว่ะ อันนี้มันเปิดอีกหีบสมบัติ เฮ้ย อ๋อ แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมทำ quest ก่อน โอเค บินขึ้นไปข้างบนนะฮะ เพื่อไปเปิดหีบนะฮะ มีเปล่าวะ อุ้ยอุ้ย นั่นไงหีบ นั่นไง เวลาจะหมดอยู่แล้วคุณผู้ชม เวลาจะหมด เวลาจะหมด เอ้า เวลาหมด โอ้โห เวลาหมดเฉยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมแค่แบบว่า ทดลองนะครับผม โอเค เมื่อกี้ผมแค่ทดลองนะฮะ ผมมาเอาใหม่กันนะฮะผม เอาใหม่ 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 โอเค เริ่มท้าทายนะฮะ ไปฮะผม ขึ้นไปฮะ โอเค บินขึ้นไปครับ เอ้า ทำไมมันบิน อ๋อ นี่ไง สูงละ สูงละ โอเค โอเค แล้วก็ไปทางนี้ต่อครับ โอเค บินขึ้นไปแล้วครับผม เหลือแค่9วิ เหลือแค่9วินะฮะ 5วิ อุ้ยอุ้ยทัน อุ้ยทันด้วย โอเคนะฮะ ทันฮะ
How fortunate.
เราเปิดกล่องทันนะครับผม โอเค เยี่ยมยอด ได้ของมาเพียบเลยนะฮะ โอเค ได้ของมาเพียบเลย โอ้ตรงนี้วิวสวยดีว่ะ ตรงนี้มี monster ไหมเนาะมี monster หรือเปล่า โอ้โห มี monster ด้วย ตัวใหญ่เลยนะฮะ ตัวใหญ่มาก
What's the hurry?
ไม่นะฮะ ผมจะไม่ยุ่งนะฮะผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดแผนที่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมไปเปิดแผนที่ก่อนนะฮะ คุณผู้ชมนะฮะ ทางนี้เปล่าวะ น่าจะทางนี้นะครับ นี่อันนี้คือผมสัมผัสได้เลยว่ามันต้องเป็นทางนี้แน่นอนเลยนะครับ โอ้ my god อุ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อันนี้ก็ผมไม่รู้นะครับว่ามันคือที่ไหนนะครับ แล้วมีใครอยู่บนนั้นวะ ใครอะ ใครวะ ไม่ใช่ monster ด้วย อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ฟาดฟัน
Freeze!
ฟาดฟัน ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ฟาดไปฮะ ฟาดไป จะตายแล้ว จะตายแล้ว ตัวอะไรเนี่ย
Cool it!
โอเคครับผม ตายง่ายอยู่ฮะ โอเค ตายครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
Freeze!
ได้ของมาด้วย กะหล่ำปีเหรอ คือมันคล้ายๆกับ กะหล่ำปีนะฮะ เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปบนนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ปีนขึ้นไปฮะ ปีนขึ้นไปครับ อันนี้ผมค่อย ค่อยๆปีนอยู่นะฮะ โอเค ค่อยๆปีน ผมจะไม่ปีนแบบใจร้อนนะครับผม ผมจะค่อยๆปีนนะฮะ โอเคครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ โอ้ แถวนี้บรรยากาศดีสุดๆ
What's the hurry?
บรรยากาศจะดีไปไหนนะฮะ อุ้ย ทำไมที่นี่มันมืดจังอ่ะ มืดมาก รู้สึกว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะ ที่ผมสัมผัส ได้สัมผัสได้นะฮะ รู้สึกว่าลิ้นไก่ผมสั้นมากเลยอ่ะ อุ้ย มันมี2ตัวรอผมอยู่นั่นว่ะ มาสิครับ มาสิครับ มา พร้อมเปิด พร้อมเปิด ปล่อย skill หนึ่ง ปล่อย skill หนึ่ง โอ้ย ลืมไป ไอ้นี่มันน้ำแข็งนี่หว่า ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว นี่มีหมูด้วย น้องหมูป่า อุ้ย หมูป่า หมูป่ามันจะขิดผม โอ้ my god ตรงนี้มันคือที่ไหนเนี่ย แล้วผมต้องไปเปิดที่ไหนวะ ต้องปีนขึ้นไปบนนี้ปะ ไม่ปีนขึ้นไปบนนี้ไม่ใช่หรือว่าผมต้องฆ่าไอ้พวกนี้ให้หมดอะ สงสัยผมต้องฆ่าไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมฆ่าก่อนแป๊บนึง โอเค เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย เวล24ด้วยนะ เวลเยอะจัดๆ แต่ว่ายังพอสู้ได้อยู่ฮะ
What's the
ยังพอสู้ได้อยู่ damage ยังเข้าอยู่
Freeze!
โอเค damage ยังเข้าอยู่ โอเคฮะ ตาย damage ยังเข้าอยู่ ทำอะไรกันวัยรุ่น
Don't get frostbite.
มันต้องเจอ skill นี้ อุ๊ยอายา มันปล่อยลมได้ด้วยโอ้ my god ใครมันปล่อยลม ไอหมอผีนี่แน่เลยที่มันปล่อยลม ตายซะตายซะ โอเคตายครับเรียบร้อย
Fascinating.
เรียบร้อยฮะตาย มันมีตี้อีกตี้หนึ่งนะนี่ไงอีกตี้หนึ่ง ปล่อย skill ปล่อย skill ฟาดฟันฟุนเฟิก ฟาดแล้วก็หลบนะฮะฟาดหลบแล้วก็
Dodge this!
มีน้ำแข็ง น้ำแข็งฮะ
Push your luck.
น้ำแข็งแล้วก็หนีฮะหนีฮะหลบ รออะไรแล้วก็ฟาดฟันนะฮะแล้วก็ฟุนฟันฟุนฟันต่อนะครับผม ก็ ตีเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟขวาโอ้โหตีไม่เข้าฮะ อย่างนี้ต้องปล่อย skill น้ำแข็งฮะ
Freeze!
โอเคปล่อย skill น้ำแข็งเสร็จปุ๊บนี่ฟาดนะครับ นี่ฮะรู้เรื่องครับ ด่านนี้ผมต้องทำยังไงต่อว่า ทำยังไงผมถึงจะทำให้ไอ้นี่มันหายได้เนี่ย อันนี้คือ puzzle เหรอ puzzle หรือว่าอะไรเนี่ยทำไมมันไม่มีไอ้นี้ขึ้นนะ วิพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนดูสิโอ้ภาพสวยมากฮะ ภาพสวยจัด เรียกได้ว่า บรรยากาศในเกมดีมากเลยครับ โอ้ my god บรรยากาศในเกมจะดีเกินไปแล้วดูสิทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมสวยจัด สวยจัดนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นก็สวยจัดเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมมาร้องเพลงดีกว่าพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้นะฮะ ร้องเพลงอะไรดีวะ ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลงอะไรดีวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วร้องเพลงอะไร แค่ผ่านมา เพียงสบตา เมื่อหัวใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมา ไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกล
I didn't know you were such a slacker.
สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นาน ก็อยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก แต่เธอนั้นน่ารักสักสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยนเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วย รอย
Seems all the other knights already have their hands full.
ยิ้มเธอ โอเคจบละ แค่นี้แหละ ก็ไปสำรวจ map ต่อกัน ไปสำรวจที่นี่ต่อดีว่ามีเอ้ยนี่ไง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  คนพบนำทางมาเลย โอ้โหโคตรไกล ไกลมาก ไกลจัด จะไกล มันจะไกลโอ้โหมันจะไกลอะไรปานี้นะฮะโอ้โหไกลมากครับ มันจะไกลอะไรขนาดนี้นะฮะ โอเค ผมไปแล้ว